ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับผมสวัสดีนะครับ เราก็มาต่อกันกับประวัติข้อมูลตัวละครในกลุ่มของหน่วยลอบสังหารอิสระวาเรียกันต่อนะครับ ก็สำหรับประวัติคนต่อมานะครับเขาก็คือน้องใหม่ของกลุ่มหรือจะเรียกว่าเด็กฝึกงานก็ได้นะเออที่ชอบก่อกวนประสาทพวกรุ่นพี่โดยเฉพาะเบลเฟกอร์ในหน่วยอย่างฟรานนั่นเองนะครับ โดยประวัติของฟรานนั้นผมเองก็ไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับข้อมูลของตัวของเขาสักเท่าไหร่นะครับก็เพราะว่าในเนื้อเรื่องหลักนั้นได้เล่าถึงประวัติที่มาของฟรานเอาไว้น้อยมากนะครับเพราะเขานั้นปรากฏตัวเป็นน้องใหม่ของกลุ่มวาเรียก็อยู่ในช่วงศึกโลกอนาคตนู่นเลยนะครับไม่ได้ปรากฏตัวออกมาในช่วงศึกชิงแหวนเหมือนกับสมาชิกคนอื่นๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับผมนั้นไม่ทราบเนื้อหาในหนังสือฉบับนิยาย Reborn Secret Bullet นะครับว่ามีการเปิดเผยข้อมูลของฟรานบ้างหรือเปล่านะครับผมก็เลยจะใช้แค่ข้อมูลที่มีอยู่ในอนิเมะกับในมังงะเท่านั้นนะครับแล้วก็จากเว็บเพจอื่นที่ผมหามาเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเพื่อมาทำประวัติเช่นเคยนะครับ เอาละครับงั้นก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับเราก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับกับคลิปประวัติของน้องใหม่ผู้น่ารักของกลุ่มที่ชอบกวนประสาทผู้รุ่นพี่ในหน่วยอย่างฟรานนั่นเองนะครับฟรานนั้นเขาเป็นผู้พิทักษ์แห่งสายหมอกของหน่วยวาเรียเฉพาะในศึกภาคโลกอนาคตนะครับ เพราะงั้นฟรานก็เลยไม่มีเครื่องหมายบาปเจ็ดประการเหมือนกับสมาชิกคนอื่นๆนั่นเองนะครับ ซึ่งในภาคโลกอนาคตนั้นเขาเป็นผู้พิทักษ์แห่งสายหมอกที่มาแทนมามอนหรือไวเปอร์ที่ได้เสียชีวิตไปในภาคนั้นนั่นเองนะครับ โดยฟรานนั้นเขาเป็นผู้ใช้ภาพมายาที่เก่งมากนะครับซึ่งคนที่การันตีเรื่องความเก่งของฟรานนั้นก็คือพวกวินดิเช่นั่นเองนะครับ แต่ว่าพวกวินดิเช่นั้นไม่ได้พูดตรงๆหรือพูดตรงตัวนะครับว่าฟรานนั้นเก่งนะครับแต่พวกเขานั้นได้พูดแบบไม่ได้ระบุชื่อบุคคลเอาไว้นะครับ ซึ่งพวกวินดิเช่นั้นได้พูดเอาไว้ว่า
ผู้ใช้มายาที่หลอกสายตาพวกเราได้ มีแค่สามคนในโลก
โดยณตอนนั้นคนที่เข้าไปช่วยตัวมุคุโร่ออกมาจากคุกวินดิเช่นั้นก็คือฟรานนั่นเองนะครับ ซึ่งประโยคนี้ก็เป็นการการันตีได้เลยนะครับว่าฟรานนั้นเก่งพอตัวหรืออาจจะไปทางเก่งมากเลยนะครับ และอีกอย่างฟรานนั้นเขาเป็นลูกศิษย์หรือจะเรียกว่าศิษย์เอกของมุคุโร่ด้วยนะครับเพราะว่าตัวของหมอนี่มันมีลูกศิษย์แค่คนเดียวไงล่ะเออ ก็สำหรับตัวของฟรานนั้นเขามีนิสัยที่ค่อนข้างจะชอบเออไม่สิน่าจะชอบกวนประสาทคนอื่นๆโดยเฉพาะสมาชิกในกลุ่มและก็อาจารย์ของเขาอะนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้แทบทุกตอนที่เขานั้นออกมากับสมาชิกคนอื่นๆนะครับโดยเฉพาะเบลกับเลวี่และเขามักจะใส่หมวกรูปทรงหัวกบขนาดใหญ่ไว้ตลอดนะครับเพราะเบลให้เขาใส่ไว้ตลอดห้ามถอดออกนั่นเองนะครับ ซึ่งในช่วงก่อนศึกปลดคำสาปแห่งสายรุ้งพวกวาเลียก็ได้ออกไปตามหาฟรานเพื่อเอาฟรานมาเข้ากลุ่มนะครับ และพวกเขาก็ได้เจอกับพวกมุคุโร่ซึ่งก็ออกไปตามหาฟรานเช่นกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เจอกับฟรานที่ลำธารนะครับซึ่งฟรานในตอนนั้นเขาความจำเสื่อมอยู่เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุที่รุนแรงเข้านะครับนั่นก็คือโดนก้อนชีสหล่นใส่หัวนั่นเองคือก้อนชีสมันต้องใหญ่ขนาดไหนวะถึงหล่นใส่หัวแล้วความจำเสื่อมได้วะเนี่ยโดยในตอนนั้นฟรานเขาได้ใส่หมวกรูปทรงแอปเปิลเอาไว้อยู่นะครับแต่ว่าหมวกที่ฟรานใส่อยู่ณตอนนั้นมันเป็นภาพลวงตาที่ฟรานนั้นสร้างขึ้นมาเองนะครับ ก็สำหรับข้อมูลตรงส่วนนี้จะอยู่ในหนังสือการ์ตูนเล่มที่สามสิบหกนะครับ ฟรานนั้นเขามีอาวุธกล่องแค่กล่องเดียวนะครับ เป็นอาวุธกล่องนะครับ เออ จะเรียกว่าเป็นอาวุธกล่องก็คงได้ละมั้ง ซึ่งเป็นกล่องวาเลียที่สั่งทำพิเศษเฉพาะฟรานนะครับ เพราะข้างในนั้นคือตุ๊กตาเบลเฟกอลติดสปริงที่ใช้เสียงโวกเวกโวยวายเป็นการป้องกันนะครับ และเขาก็ยังมีแหวนเฮลลิงที่เป็นแหวนที่มีตัวเลข หกหกหก หรือตองหกไว้ในครอบครองด้วยนะครับ ฟรานนั้นเขาเกิดวันที่ หก มิถุนายนราศีเมถุนนะครับ ซึ่งฟรานเขามีเลขประจำตัวก็คือเลข ยี่สิบหก นะครับ ก็สำหรับอายุของฟรานนั้นไม่ได้มีบอกเอาไว้นะครับ ว่าเขานั้นอายุเท่าไหร่นะครับ แต่ผมคิดว่ายังไงก็น่าจะอายุน้อยกว่าคนอื่นๆนะครับ อันนี้เป็นความคิดของผมนะครับ ก็สำหรับสัดส่วนและกรุ๊ปเลือดของฟรานนะครับ ฟรานนั้นเขามีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรนะครับ น้ำหนัก หกสิบ กิโลนะครับ กรุ๊ปเลือด บี นะครับ ให้เสียงพากย์โดยคุณซาจิโคคุริวนะครับ ส่วนเสียงพากย์ไทยนั้นให้เสียงพากย์โดยพี่มดอังคณาพานประทีปนะครับ เอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปประวัติของฟรานนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้เมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ว่าผมนั้นไม่ค่อยจะทราบประวัติของฟรานนั้นสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยอาจจะทำให้คลิปประวัติข้อมูลของฟรานนั้นสั้นนะครับ แต่มันก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของฟรานที่มีอยู่ในอนิเมะและก็ในมังงะนะครับ เพราะผมได้บอกไปแล้วช่วงต้นคลิปนะครับ ว่าข้อมูลที่เอามานั้นจะเอามาจากในอนิเมะและก็ในมังงะเท่านั้นนะครับ ข้อมูลของฟรานก็เลยอาจจะน้อยมากนะครับ ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ขอบคุณพวกคุณมากๆนะครับ ที่รับชมกันมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สุดท้ายนี้ก็หากชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย วิฮู